จังหวัดอุบลตัดช่อดอกกัญชาปฐมฤกษ์ลั่นฆ้องใช้กัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ สปสช.บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สาม สายพันธุ์ เสวนาเดินหน้าท่องเที่ยวปลอดภัย Ubon Sandbox เร่งกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีร่วมรำในถนนคนเดิน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีสวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่ สิบ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการร่วมตัดช่อดอกกัญชา ช่อประถมฤกษ์จังหวัดอุบลราชธานี หวังใช้กัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ พัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ส่งเสริมเศรษฐกิจทางเลือก
เขตสิบยังไม่มีเป็นศูนย์
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการ เขตสุขภาพที่ สิบ พร้อมด้วยนายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายสุวิทย์โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี นางสลิสาพิลมรัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมตัดช่อดอกกัญชา ช่อประถมฤกษ์ จังหวัดอุบลราชธานีภายหลังจากกระทรวงสาธารณสุขประกาศปลดล็อกกัญชากัญชง จากบัญชียาเสพติดให้โทษ รวมถึงการอนุญาตให้นำส่วนประกอบอื่นที่ไม่จัดเป็นยาเสพติดประเภทที่ ห้า ได้แก่ใบกิ่งก้าน ราก เปลือก ลำต้น เส้นใย ตลอดจนสารสกัดมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ การศึกษาวิจัย การนำไปใช้เป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์สุขภาพ รวมทั้งให้ประชาชนสามารถนำไปใช้ประกอบอาหารได้ซึ่งขณะนี้จังหวัดอุบลราชธานีมีผู้ประกอบการภายใต้โครงการที่ได้รับหนังสือสำคัญ ผลิตปลูก ซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า แล้วจำนวน สอง ราย ได้แก่ หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร ร่วมกับวิสาหกิจชุมชน อคิลานังเภสัชพิรม อำเภอสิรินธร และ สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเมือง อำเภอม่วง สามสิบ ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนม่วง สามสิบ เกษตรสมาร์ทฟาร์ม อำเภอม่วง สามสิบ พิธีตัดช่อดอกกัญชาช่อประถมฤกษ์จังหวัดอุบลราชธานีครั้งนี้ เป็นผลผลิตของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านช่องเม็ก ร่วมกับวิสาหกิจชุมชน อคิลานังเภสัชพิรม เพื่อสร้างต้นแบบในการดำเนินงานด้านกัญชาทางการแพทย์ ซึ่งเป็นแห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี โดยจะเป็นแนวทางให้กับหน่วยงานวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกกัญชาอื่นๆ ให้ดำเนินการตามแนวทางได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายทั้งนี้กัญชาถือเป็นพืชที่มีประโยชน์ทั้งการแพทย์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร รวมถึงผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้อง ท้ายที่สุดคือสามารถส่งเสริมเศรษฐกิจทางเลือกของจังหวัดอุบลราชธานีได้ ขณะนี้จังหวัดอุบลราชธานีมีการจัดบริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ในโรงพยาบาล ทั้งภาครัฐและเอกชน หากต้องการรับการรักษาโดยใช้ผลิตภัณฑ์ยาที่มีส่วนผสมของกัญชา สามารถเข้ารับบริการณโรงพยาบาลใกล้บ้าน ส่วนผู้ประกอบการที่ต้องการซื้อวัตถุดิบกัญชาที่เป็นส่วนอื่นๆ ซึ่งไม่จัดเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า ได้แก่ใบกิ่งก้านรากเปลือกลำต้นเส้นใย เพื่อนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพทั้งอาหาร เช่น อาหารแปรรูป เครื่องดื่มในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์สมุนไพร รวมทั้งซื้อไปปรุงประกอบอาหารเพื่อจำหน่าย ขอให้ซื้อจากแหล่งปลูกที่ได้รับใบอนุญาต และเน้นย้ำกัญชายังคงจัดเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า การปลูกกัญชายังคงต้องขออนุญาตตามกฎหมาย หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ สี่ สาม สอง สี่
ปรบมือเลยค่ะ
ทางด้านสปสช.ร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ศูนย์อนามัยที่ สิบ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ สถานีกาชาดที่ เจ็ด และเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สาม สายพันธุ์ ฟรีแก่คนไทยทุกคนค่ะ ตั้งแต่อายุ ห้า ขวบเป็นต้นไปสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต สิบ อุบลราชธานีได้จัดโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ที่ห้างเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่ สิบ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการรณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่โดยนายแพทย์ทวีสินกล่าวว่า ทั้งนี้ในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เขตสุขภาพที่ สิบ ร่วมกับสปสช.ได้เริ่มบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ให้กับ เจ็ด กลุ่มเสี่ยง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา และปีนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กรมควบคุมโรคได้ขยายกลุ่มเสี่ยงเพิ่มอีก สาม กลุ่ม ได้แก่กลุ่มบุคลากรด่านหน้าที่ปฏิบัติงานในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่มีการรวมตัวกัน เช่น ชุมชนแออัด ตลาด โรงเรียน และกลุ่มเสี่ยงอื่นๆ เพื่อรับบริการเพิ่มเติม ซึ่งถือว่าได้ครอบคลุมคนไทยทุกคนที่สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีได้ ซึ่งที่ผ่านมามีประชาชนเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ที่หน่วยบริการต่างๆ สปสช.จึงได้ร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ศูนย์อนามัยที่ สิบ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ สถานีกาชาดที่ เจ็ด และเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี จัดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ให้กับประชาชนฟรี วันละ หนึ่งพัน โดส ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ณ ชั้น สาม เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี คนไทยส่วนใหญ่ยังเข้าใจว่าโรคไข้หวัดใหญ่ไม่รุนแรง จึงไม่ค่อยให้ความสำคัญในการฉีดวัคซีนป้องกัน แต่จริงๆแล้วการป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้สูง โดยเฉพาะ เจ็ด กลุ่มเสี่ยง ดังนั้นการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ นอกจากจะลดการป่วย ลดอัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อนแล้ว ยังลดอัตราการนอนโรงพยาบาล และการเข้ารักษาในห้องฉุกเฉินได้และปีนี้เนื่องจากมีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงได้เพิ่มเติมอีก สาม กลุ่มเสี่ยง ก็ทำให้ครอบคลุมคนไทยทุกคน
เราเชื่อว่าการได้รับวัคซีนป้องกันโรคนั้นจะเป็นการ ลดค่าใช้จ่ายดีกว่าป่วยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งใดที่สามารถให้การ โรคใดที่สามารถที่จะใช้การรักษาเออที่จะใช้ในการป้องกันได้โดยการให้วัคซีนได้เนี่ยจะต้องทำไว้ก่อนนะครับ การรักป้องกันโดยการฉีดวัคซีนดีกว่ารักษาอย่างที่ว่านะครับแล้วก็การป่วยขึ้นมาเนี่ย ถึงแม้จะมีจำนวนที่รุนแรงไม่มากเหมือนอย่างโควิด สิบเก้า นะครับ ไข้หวัดใหญ่ที่เราเคยได้ยินชื่อกันบ่อยๆก็คืออินฟลูเอนซ่าซึ่งมีหลายชนิดส่วนใหญ่ของประเทศไทยเราก็มีชนิด เอ กับ บี นะครับ ซึ่งก็เป็นที่คุ้นเคยกันมานานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็มีวัคซีนที่อยู่ในท้องตลาดมากมายนะครับแล้วก็ เดิมเนี่ยประชาชนต้องไปหาเอาเองระยะหลังๆมาทางภาครัฐจัดให้นะครับ แต่ในช่วงของทางการ กระแสของโควิดที่มาเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเรียกว่า ต้องมีการประชาสัมพันธ์เพิ่มขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงในการรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วยนอกจากวัคซีนโควิดซึ่งเป็นคนละชนิดกันนะครับเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ เขตสุขภาพที่สิบโดยทางสปสช.ร่วมกันกับทางหน่วยงานต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งมีทั้งกรมควบคุมโรคนะครับโดยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบนะครับสำนักอนามัยนะครับแล้วก็โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับแล้วก็อีกหลายโรงพยาบาลนะครับ ทั่วทุกที่ในเขตสุขภาพที่สิบทั้งอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ทางอำนาจเจริญมุกดาหารนะครับยโสธร ก็จะมีการให้การฉีดวัคซีนนี้ให้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับ ใน ช่วงตอนนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเรื่องของการ ได้วัคซีนนี้ก็จะเป็นการป้องกันนะครับ ถึงแม้จะ เรียกว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับโควิดแต่ การได้วัคซีนตรงนี้สามารถที่จะไป ได้รับวัคซีนอื่นๆได้พร้อมกันด้วยนะครับบางคนจะมีความกังวลใจว่าได้วัคซีนมาตัวนู้นตัวนี้แล้วเดี๋ยวจะมีการเขาเรียกภาษาชาวบ้านตีกันไหมของวัคซีนนะครับก็นำเรียนไว้ว่าไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาเลยนะครับในเชิงทางวิชาการแล้วก็สามารถให้ได้ใน วันเดียวกันซะด้วยซ้ำในบางคนนะครับถ้าแข็งแรงดีอะไรทั้งหลายดีนะครับไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเสริมภูมิกันด้วยนะครับซึ่งอันนี้ทางต้องขอบคุณทางวันนี้เรามาอยู่ที่ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลที่อุบลนะครับต้องขอบคุณทางห้างสรรพสินค้าที่เอื้อเฟื้อในสถานที่ซึ่งก็ หลายครั้งนะครับเราก็มาเปิดบริการให้กับทางภาคประชาชนที่อยู่ใน สถานที่ที่ เป็นสถานที่ที่สะดวกแล้วก็มารับการฉีดวัคซีนได้อย่างง่ายดายนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการ จัดเป็นการรณรงค์วันแรกนะครับก็จะจัดต่อเนื่องกันไปสามวันที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแห่งนี้นะครับ ตัวแต่ว่าถ้าท่านอื่นๆที่ต้องการที่จะฉีดก็ยังไปฉีดได้ในหน่วยงานบริการของทางด้านภาครัฐนะครับของทางกระทรวงสาธารณสุขได้ทุกที่นะครับ
จังหวัดอุบลราชธานีจัดเสวนาเดินหน้าท่องเที่ยวปลอดภัย Ubon Sandbox เร่งกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนเป็นพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวในระยะที่สาม
เขาคุยลงไปหาคนที่ยังไม่ได้ฉีดไป
ที่บริเวณวัดพระธาตุหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานี ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุบลราชธานี ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี นายกสมาคมนักธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ผู้แทนองค์กรภาครัฐและเอกชน ร่วมเสวนาในหัวข้อ อุบลนำร่องด้านการท่องเที่ยว พร้อมเปิดประเทศ หนึ่ง มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวในระยะที่สาม โดยใช้เกณฑ์เปิดพื้นที่นำร่องด้านเศรษฐกิจ เป็นจังหวัดที่มีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน และมีกำหนดเปิดจังหวัดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปตามนโยบาย สบค ในการจัดแผนแนวทางเปิดพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว หรือพื้นที่สีฟ้า สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดพื้นที่ สอง อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองอุบลราชธานีและอำเภอสิรินธร เป็น สอง พื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวในระยะที่ สาม โดยได้แต่งตั้งคณะทำงานการสื่อสารความเสี่ยงในการดำเนินการ และจัดเสวนาในครั้งนี้ เพื่อเป็นช่องทางรับฟังความคิดเห็นของประชาชน สร้างความเข้าใจด้านการท่องเที่ยวชุมชน และสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ผู้เดินทางทราบและเข้าใจในข้อกำหนดต่างๆ ในการสร้างความเข้าใจกับประชาชนและนักท่องเที่ยว ต่างชาติผู้เดินทางเข้าราชอาณาจักร และการประเมินความพร้อมสู่การเป็นพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว ตลอดจนเป็นการสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้ฉีดวัคซีนโควิดให้กับประชาชนกว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ประกอบการที่พักโรงแรมร้านอาหาร ผู้ประกอบการท่องเที่ยว ทุกภาคส่วน จังหวัดอุบลราชธานีมีความพร้อม เปิดเมืองรองรับนักท่องเที่ยว ภายใต้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อให้เกิดความมั่นใจและปลอดภัยทุกๆด้าน
ที่สุดนะครับในการที่จะป้องนะครับ
นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมฟ้อนรำ ชุด รำเพลินเจริญใจ ที่ถนนคนเดินเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี
ไทยบ่ธรรมดาเด้อคันบ่ไปเบิ่งเสียงอีสานบ่ได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มา
บรรยากาศกิจกรรมที่ถนนคนเดินเขมราฐ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นำโดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วราทิพย์แก่นการ และนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์จำนวน หกสิบ คน ร่วมกิจกรรมฟ้อนรำ ชุด รำเพลินเจริญใจ เพื่อร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมในท้องถิ่น และปลุกจิตสำนึกรักท้องถิ่นให้กับนักศึกษา รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วราทิพย์แก่นการ อาจารย์คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกล่าวว่า กิจกรรมฟ้อนรำที่ถนนคนเดินเขมราฐครั้งนี้ เป็นโครงการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมของคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จัดขึ้นเพื่อจะให้นักศึกษาทุกคนมีจิตสำนึกรักบ้านเกิด อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม เพื่อให้อยู่คู่กับชาวอีสานตลอดไปและในวันนี้ทางคณะพยาบาลศาสตร์ได้เชิญบรมครูด้านหมอลำ มาร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมทางภาคอีสาน ก็คือคุณจักรจันทร์ดาวไพร จากคณะหมอลำเสียงอีสาน และยายหาฟ้าสถาน จากเสียงอีสาน หรือน้องต้าจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นเครือข่ายความร่วมมือของคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยมีนักศึกษาที่มาร่วมรำทั้งหมด หกสิบ คน ร่วมรำในชื่อชุดการแสดง รำเพลินเจริญใจ ซึ่งประดิษฐ์ท่ารำโดยอาจารย์อินทนินเชื้อบุญชัย คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางคณะพยาบาลศาสตร์ก็ได้มีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยนางรำจะสวมเฟสชิลด์ทำการแสดงทุกคน มีการเว้นระยะห่าง นอกจากนี้ยังมีการไลฟ์สดผ่านทางเพจคณะพยาบาลศาสตร์อีกด้วย ซึ่งในการเดินทางมาครั้งนี้มีนักศึกษาที่เป็นชาวต่างชาติมาจากภูฏาน ซึ่งมาเรียนที่คณะพยาบาลศาสตร์มาร่วมเผยแพร่วัฒนธรรมอีสาน
ต้องทำอะไรสัก อย่าง
ค่ะโครงการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมนะคะจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะเพื่อที่จะให้นักศึกษาทุกคนนะคะมีจิตสำนึก รักบ้านเกิดรักผุแล้วก็อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมเพื่อให้อยู่คู่ชาวอีสานตลอดไปค่ะค่ะแล้ววันนี้เราก็ได้ เชิญเรียกว่าเป็นบรมครูทางด้านหมอลำเพื่อที่จะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ทางภาคอีสานนะคะก็คือคุณจักรจันทร์ดาวไพรจากเสียงอีสานค่ะนะคะแล้วก็ ยายหาฟ้าสถานอันนี้ก็คือเป็นมาจากเสียงอีสานเหมือนกันนะคะหรือน้องต้าจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะนะคะก็เป็นเครือข่ายความร่วมมือค่ะของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนักศึกษาที่มาร่วมรำวันนี้นะคะมีทั้งหมดหกสิบท่านค่ะค่ะชุดการแสดงนะคะวันนี้เป็นชุดรำเพลินเจริญใจค่ะนะคะซึ่งประดิษฐ์ท่ารำนะคะโดยทางท่านคณบดีอินทนินนะคะเชื้อบุญชัยค่ะท่านเป็นคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะช่วงนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นสถานการณ์โควิดนะคะค่ะ ทางคณะพยาบาลศาสตร์ก็อาจจะมีการไลฟ์สดนะคะผ่านทางเพจของ คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะเพื่อเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมนะคะซึ่ง ในการเดินทางมาครั้งนี้เราก็มีนักศึกษาที่เป็นชาวต่างชาตินะคะของภูฏานซึ่งมาเรียนที่คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะมาร่วมที่จะ เผยแพร่วัฒนธรรมด้วยค่ะ
ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสาม บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบแปดบาท สี่สิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบเก้าบาท สี่สิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบบาท หกสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบบาท เก้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีลมแรง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบสี่นาที ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันเต็มแรงวันนี้มีข้อมูลดีๆสำหรับผู้ที่ปลูกข้าวและปลูกอ้อยมาฝากกันค่ะ ปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎ สิบแปด แปด แปด ค่ะสำหรับข้าวอ้อยนะคะ และ สิบแปด แปด แปด บวก ซี เอส ค่ะสำหรับยางปาล์มให้ใบเขียวเร็ว เขียวทน เขียวนานสม่ำเสมอทุกใบได้มาตรฐานลำต้นโตไวสูงใหญ่แข็งแรงทนทานล้มได้ยากภูมิต้านทานเยี่ยมค่ะบำรุงให้ดินดีรากแข็งแรงละลายน้ำดีพืชดูดซึมง่าย สูตรเด็ดตอบโจทย์เกษตรกรไทยทุกคนนะคะมาพร้อมกับคู่หูอเนกประสงค์เต็มแรงไม่แพ้กันใช้ง่ายใช้ง่ายค่ะใช้ได้ดีตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวนะคะปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎค่ะหาซื้อได้แล้วนะคะที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะรวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีค่ะ
เรามุ่งมั่นนำไฟฟ้าไปพัฒนาประเทศ ให้เศรษฐกิจไทยมีระบบไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจอย่างมั่นคง ยามมีภัยเราพร้อมจะสู้อยู่เคียงข้าง เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างคนไทย หกสิบเอ็ด ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย